อ่า อากงอาม่าไหลกงไหลมาวัวกงวัวมาอาป้าปอหอนา ไหลป้าอาป้า อากงอาม่าไหลกงไหลเจี๊ยไหลเจี๊ยนะปอหอปอหอ อากงอาม่าใช่ไหมอากงอาม่า อันนี้ป้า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  ป้าป้า แล้วก็วัวกงวัวม่าน อ่าอากงอาม่าไหลกงไหลมาวัวกงอาม่าปอหอนะอาป้าปอหอไหลเจี๊ยนะ ไหลเจี๊ยเจเกียมนะกินยิบไปเจเกียมไงหอไหลบ่อไปชอนะ อ่าขอให้ ตายายปู่ทวดแล้วก็อาป้าป้ามาเจี๊ยนะครับวันนี้วันศาสตร์จีนมาเจี๊ยมาเจี๊ยปอหอปอหอนะขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะชิกชุกเพ่งอ่างสูงๆนะแปะสื่อบอกกีนะขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรกันค้ากันงานก็ราบรื่นนะ
ว่าไงอ่ะ เองเองเองจัดการหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ลูกหลานมาไหว้พระกันนะครับลูกหลานซุงเจี้ยเราไหลซุงวัวซุงมาไหว้พระนะครับ